กลับเข้ามาเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมใช่ไหมพี่อัน
Happy birthday
ปรากฏว่า ต้อง happy birthday หลายคน
อืมอืมอืม
ผมก็ไม่ทันดูเมื่อวานนี้คือ
มาดามแป้ง
วันเกิดของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคุณแป้งมาดามแป้งคุณนวลพันธ์ล่ำซำ คุณหมอเหรียญทองแน่นหนา
อืม
คุณหมอเหรียญทองแน่นหนาก็เกิดเมื่อวานนี้
อ๋อเกิดวันเดียวกับท่านนายกเลยเหรอคะ
อ่าแต่อ่อนปีกัน
คุณพี่หมอ
อ่าอ่อนปีกันแล้วก็เมื่อวานนี้คุณหมอก็ออกมาเขียนยาวเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า ค่ะ
อะไรนะ ผมมันไอ้ตี รุ่นน้องพี่ตู่อะไรประมาณเงี้ยนะแต่ว่าผมภารกิจอ่ะแต่ก็สไตล์ของคุณหมอแล้วก็คือคุณหมอเนี่ยเขียนไปถึง
อ่า
คู่กรณีเขาด้วย
ใครอะคะ
โอ้โหทำเป็นลืมที่ไม่ได้เป็นสสแล้วอ่ะ
บ้านอยู่ใกล้กันน่ะเหรอ
เออโอ้โห
ไม่ใช่ ไม่ใช่แค่บ้านอยู่ใกล้กันแค่นั้นนะคะ
อืม
ยังจะต้องจ่ายค่าเลือกตั้งแล้วก็จะพาให้ใครอ่ะมีปัญหาเรื่องเรื่องจะตัดถูกตัดสินทางการเมืองอีกหรือเปล่าคุณสนธิรัตน์คุณอุตมะอะไรพวกนั้นน่ะ
อ่าใช่ใช่เพราะตอนนั้นเขาอยู่พลังประชารัฐตอนที่ตอนที่คุณสนธิรัตน์กับคุณอุตมะเป็นผู้นำอ่า
เออว่ารู้เห็นปล่อยให้มาสมัครอ่ะ อ่ะใช่ค่ะ จะเดือดร้อนไปถึงคนอื่นด้วยนะ
นะ อ่าเมื่อวานนี้นั่นก็คือสามอ่ายี่สิบเอ็ดมีนาซึ่งจริงๆมีวันเกิดหลายคนนะคนไปเอามานะมีดารงดาราอะไรด้วยนะ
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้ยี่สิบสองมีนาพอเปิดไทยโพสต์หน้าสองมาตกใจ
คุณจะไปเปิดหน้าสองทำไมคุณต้องดูที่หน้าหนึ่งก่อน
ตกใจ
ดูที่หน้าหนึ่งก่อนหน้าหนึ่งมีภาพคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์แหมจริงๆน่าจะทำให้คุณหญิงเขาแบบดูใสกว่านี้หน่อยนะนี่ดูแบบซึมดูแบบบลูไปหน่อยนะฮะ คุณหญิงสุดารัตน์สามสิบปีบนถนนการเมืองเดินหน้านำพาพรรคไทยสร้างไทยเลือกทางเลือกใหม่ทางรอดประเทศหน้าสองคือที่ฉันกับคุณต้นเนี่ยไม่ได้คิดอะไรหรอกคือดิฉันก็รักไทยโพสต์ไทยโพสต์ว่าใครดีฉันก็ว่าดีด้วย ไทยโพสต์ว่าไทยโพสต์ว่าใครดีฉันก็ว่าดีด้วย
ช่วงนี้ ป๋าเปลวเนี่ยหายไปสามวันแล้วนะป๋าเปลวเนี่ยไม่ได้เขียนคอลัมน์ประจำวันเนี่ยสามวันคิดถึงนะฮะป๋า
ก็ไม่ได้เกี่ยวว่าคุณคุณป๋าเปลวหนีคุณสิงห์สุดารัตน์ไม่ใช่นะคะ
อ่า
ก็คือนี่คือโปรโมทที่หน้าหนึ่งเลยบอกว่าคุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยสามสิบปีบนถนนการเมือง
<laughs> อืม
แล้วก็พอหน้าสองบอกให้ไปติดตามที่หน้าสองหน้าสองทั้งหน้าเลย
เต็มหน้าครับคุณผู้ชมเต็มหน้าจริงๆคือไม่มีครึ่งไม่มีเสี้ยวไม่มีอะไรเลย
เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันทำมาหากินหน่อยหนังสือพิมพ์เพื่อนเราเนี่ยลงทั้งหน้าหนึ่งทั้งหน้าสองขนาดนี้
ฮะผมก็เลยหันไปถามพี่อันว่าเอ๊ะเมื่อวานนี้ยี่สิบเอ็ดมีนาคมวันเกิดลุงตู่วันนี้ยี่สิบสองมีนาคุณสุดารัตน์เกิดครบสิบ
ค่ะ
สามสิบปีเหรอแกอายุมากกว่านี้แล้วไม่ใช่เหรอ
เกิดในทางการเมือง่
อาก็เลยได้คำตอบว่ายี่สิบสองมีนาคมสองพันห้าร้อยสามสิบห้า
อือฮึ
สามสิบปีก่อน
อืม
คุณสุดารัตน์ได้รับเลือกให้เป็นสส พรรคพลังธรรมสสกรุงเทพที่มีพลตรีจำลองศรีเมืองเป็นหัวหน้าพรรคเป็นการเริ่มต้นชีวิตทางการเมือง
นั่นดิฉันจำไม่ได้เลยว่าใครเป็นใครบ้างรู้แต่สวยจังเลยคนนู้นนะซ้ายมือนั่นน่ะ
เอ่อคุณลีลาวดี
ขวามือ ไม่ใช
ที่ใส่ตุ้มหูอ่ะ
่ ไม่ใช่ ไม่ใช่คุณลีลาวดี
ใช่ไหม
ไม่ใช
เห่รอแต่เฮียหนวดข้างหลังเนี่ยผมนึกไม่ออก
ใครจำได้ว่าเป็นใครช่วยบอกหน่อย
พรรคพลังธรรม
เออ
ผมว่าคุณลีลาวดีนะตอนแกสาวๆว่า
ไม่ใช่ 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 ไม่ใช่แน่นอน
เหรอ
ไม่ใช่แน่นอนเห็นว่าไม่ใช่คุณลีลาวดี ไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
แต่โลโก้พอพานนี่ใช่พลังธรรมแน่นอนถูกไหม
อ่าฮะ
อ่าอ่าอ่านะ
เอ้ย ไม่แน่ใจนะ
ผมว่าคุณลีลาวดีนะแต่เฮียหนวดข้างหลังเนี่ยไม่คุ้นพี่พี่อัน
เหรอ แล้วตาแกมองใครอยู่อะ
ใครเฮียหนวดเหรอ
ใช่
เฮียหนวดอาจจะมองคนดูอยู่ขออภัยนะผมผมผมไม่ได้ไอ้นั่นท่านจริงๆนะ คือคือคือด้วยความว่านี่มันสามสิบปีแล้วอ่ะ
จำไม่ได้ว่าใครเป็นใครนะคะ
เออนะอ่ะ
เออ ก็คุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยตอนที่แจ้งเกิดในวงการการเมืองเนี่ยก็มาพร้อมกับแว่นตาอันนี้นั่นแหละ
ก็ฉายาแกสวยแต่เจ็บอ่ะตอนนั้นอ่ะใครตั้งให้อ่ะผมจำไม่ได้สวยป๋าเปรียวนี่ละมั้งสวยแต่เจ็บ
คุณ คุณต้นผมมาข้างหลังใคร
เดี๋ยวนะ เอ่อ ผู้ว่าการรถไฟใช่ไหมคุณประพัฒน์จงสงวนใช่ไหม
คุณประพัฒน์ ประพัฒน์ ใช่
อ่า ส่วนตำรวจนั่น คุ้นๆนึกไม่ออก
ใช่เอ่อ คุณพลตำรวจเอกสุนทรไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่คุณสุนทรซ้ายขวัญไม่ใช่ไม่ใช่ท่านสุนทรนี่เป็นเพื่อนพ่อผมผมจำหน้าได้
ไม่ใช่ใช่ไหมคะ เออพอ พอ พอย้อนกลับไปก็
เออแกก็
พอย้อนกลับไปแกก็สวยนะ
เออก็สวยนะหน้าตาผ่องใสนะอ่า
เอ อ เออในวัยนั้นอายุเท่าไหร่อะสามสิบอะสิ
สามสิบห้าสามสิบประมาณนี้แกหกสิบพอดีนี่อ่าอืมอืม
เออใช่ถือว่าสวยเลยนะคะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยใส่
อืมนะ
ใส่ชุดครุยจุฬาแต่ว่าข้างในเป็นเสื้อม่อฮ่อม
ตอนรับปริญญา
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ตอนที่โฆษณาตัวตัวเอง
ใส่ชุดครุยของ
ใส่ชุดครุยเป็นบัณฑิตจุฬา
จุฬา แล้วใส่เสื้อผ้าข้างในเป็นหม้อห้อม
ถ้าดิฉันจำไม่ผิดจะเป็นอย่างนั้นนะคะ
สร้างสตอรี่ตั้งแต่ตอนนั้น
หรือใช่ใช่ใช่สตอรี่แกเป็นอย่างนั้นตั้งแต่แรกเลย
อืมอืม อืมอืมอืม
นี่แหละคือตอนเริ่มต้น
อืม ฮะ
ก็ก็แล้วก็ภาพที่ดิฉันชื่นชมนะคะเป็นภาพคุณหญิงสุดารัตน์น่าจะตอนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอันนี้น่าจะเป็นกระทรวงสาธารณสุขแล้วล่ะคุณต้น
อ่า
เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เขาเฝ้าในหลวงรัชกาลที่เก้า อืม
รัชกาลที่เก้าเพราะฉะนั้นนี่ก็คือจุดยืนของพรรคไทยสร้างไทย
ฮะ
ไม่ต้องสงสัยไม่ต้องถามว่าจะเอาไปบวกกับพรรคนั้นได้ไหมจะไปบวกกับพรรคนี้ได้ไหมเป็นภาพอ่าฉันให้ดูกันแล้วกันนะคะ
อืมนะ อืม
จริงๆก็ส่งมาในไลน์นะถ่ายรูปไปให้ละเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะคะคือบทสัมภาษณ์ของคุณหญิงสุดารัตน์สัมภาษณ์พิเศษ
ทั้งหน้าเลยอ่ะ
ในไทยโพสต์แล้วก็ข้างบนเนี่ยเป็นภาพข้างบนเลยค่ะตอนสมัยเป็นรัฐมนตรีแล้วก็เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า อธิบายนิดนึงคุณต้น จุดสำคัญที่สุดที่พรรคไทยสร้างไทยเขาโฆษณาเนี่ยดิฉันขี้เกียจจำไปเรื่องเศรษฐกิจเศรษฐกิจเนี่ยนะ
ฮะ
แต่ที่ดูจะโดดเด่นแล้วเขาหมายมั่นปั้นมือมากเลยก็คือเรื่องบำนาญประชาชน สามพัน บาท
ใช่
คุณหญิงสุดารัตน์บอกว่านโยบายสำคัญของพรรคไทยสร้างไทยสร้างกระแสตอบรับและถูกพูดถึงอย่างมากก็คือบำนาญประชาชน สามพัน บาท โดยเรื่องนี้เป็นการดูแลผู้สูงวัยนโยบายบำนาญประชาชนเรายืนยันนโยบายนี้ใครก็ได้มาดีเบตกันเลย
นี่ไงท้าดีเบตเลยนะอืม
ยืนยันว่านโยบายนี้ไม่ใช่ประชารัฐและก็ไม่ใช่ประชานิยม
อันนี้ผมเถียง อันนี้ผมเถียง
คือใช่ไม่ใช่ไม่รู้แต่ดิฉันหวั่นไหวเพราะดิฉันก็ใกล้จะได้รับแล้วนะคะ
พี่อันเนี่ย เอ่อเหลืออีกสิบปี ยังอีกสองรัฐบาลยังไม่ต้องรีบเลือกยังไม่ต้องรีบเลือก
เออ
อ่า
นะคะแต่เป็นนโยบายที่เป็นหลักคิดในการต่อยอดโครงการสามสิบบาทพูดจาได้ดีมาก นะคะแต่เป็นนโยบายที่คิดหลักเป็นหลักคิดในการต่อยอดโครงการสามสิบบาทรักษาทุกโรคหรือการประกันสุขภาพทั่วหน้าหมายความว่าไงรักษาหายสามสิบบาทแล้วก็เอาเงินไปใช้ สามพัน อย่างเงี้ยเหรอคุณต้น
<laughs> ไม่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 เขาคงแบบประมาณจะบอกว่ามันไม่ใช่ประชารัฐนะมันไม่ใช่ประชานิยมนะมันไม่ใช่แจกเงินนะแต่มันเป็นสิทธิสวัสดิการขั้นพื้นฐานที่ทุกคนต้องได้รับเหมือนกับสามสิบบาทรักษาทุกโรคอ่า
เออ เออพูดอย่างเงี้ยดีเพราะเมื่อวันก่อนที่อุ้งอิงพูดเนี่ยจะให้เงินแบบมีศักดิ์ศรี ดิฉันรู้สึกว่ามือของผู้ให้อ่ะ
เฮ้ย
แต่ภาพนี้ไม่โอเค
ภาพนี้ สวยหรือไม่สวยในสายตาผู้หญิง
สวยได้มากกว่านี้
อ๋อสวยได้มากกว่านี้
แสงเงากลัวไปหน่อย
รีทัชข้างแก้มได้อีกหน่อย
เออ
อ่า
สวยสวยได้มากกว่านี้
ฮะ
ก็ คืออุ้งอิงบอกว่าเราจะให้อย่างมีศักดิ์ศรี
อืม
คุณต้นมือของผู้ให้มันอยู่สูงกว่ามือของผู้รับโดยเสมอ
ถูกต้อง
แล้วผู้รับที่ไหนอะรู้สึก คือ เวลาที่สมมุติถ้าเป็นดิฉันเนี่ย ถ้าดิฉันเป็นผู้รับดิฉันจะรู้สึกมีศักดิ์ศรีคุณต้นเพราะดิฉันเป็นคนให้มาก่อน
ฮะ อืม
ดิฉันเสียภาษีมาตลอดชีวิตวันหนึ่งเวลาที่ดิฉันได้อะไรจากรัฐบาลนะดิฉันรู้สึกว่าดิฉันสมควรได้รับ
อ่า
อันนี้พูดตรงๆนะ
อ่า
พูดตรงๆว่าดิฉันควรได้รับดิฉันรู้สึกอย่างนั้นเพราะดิฉัน
อืม
เสียภาษีอย่างเยอะแยะมาโดยตลอด
พี่อันก็รู้สึกไม่ต่างจากผม
อือฮึ
ทุกวันนี้พูดจริงๆนะ ผมเนี่ยเราที่เป็นผู้เสียภาษีจริงๆนะไม่ใช่เสียภาษีแค่เสียภาษีแวตแบบไปสามกีบเสียนะไม่ใช่เดินเข้าเซเว่นแล้วอ้างว่าข้าเป็นผู้เสียภาษีนะเสียภาษีจริงๆเนี่ยผมว่ารัฐบาลเนี่ยยังมีอะไรที่ผมควรจะต้องเรียกร้องอีกเยอะแยะมากมายในนามผู้เสียภาษีนะ
อืม ดิฉันติดอยู่นิดเดียวคุณหญิงพูดตรงๆนะคะ คนเสียมากต้องได้มากไหม
ต้องได้มาก
แต่ประเทศเราเนี่ย
คนเสียมากจะถูกขูดรีดมากแล้วคนเสียน้อยจะถูกอุ้ม
แล้วคนที่ไม่เสียเลยก็เป็นคนที่ได้ตลอดเวลา
ขอบคุณมากพี่อัน
คนที่ไม่เสียเลยคือคนที่ได้ตลอดเวลา เป็นเช่นนั้น
เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว มีผู้ชายคนหนึ่งโทรไปในรายการอาจารย์วีระ
เห็นแล้วโดนด่าไอ้ซื้อแฟบ
โดนด่าไม่ว่าเขาถามมาว่า
ไอ้ซื้อแฟบสบู่ยาสีฟันแล้วบอกว่าเสียภาษีเนี่ย
เขาถามมาว่าเสียภาษีไหม เสียเสียตอนไหนเสียตอนไปซื้อของไงในเซเว่นโอ้ถ้าอย่างนั้นไม่เรียกเสียภาษีเอาตกลงเสียภาษีเงินได้ไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเสียแต่ดันมาห่วงว่าจะเอางบประมาณประเทศไปซื้อเรือดำน้ำแล้วไปฟังนะไปฟังเขาหลอกมาว่าเรือดำน้ำไม่มีเครื่อง ไม่พูดก็ไม่มีใครว่าหรอกพี่อืม
คือคือมาส่วนมาอ้างตรงนี้ไม่ได้คือคนที่ยังเราเนี่ยเคยพูดเรื่องนี้มานานนะคุณต้นแต่เราไม่มีปัญญาอธิบายได้อย่างอาจารย์วีระ
ฮะ
อาจารย์วีระเนี่ยอธิบายเลยคุณจะมาอ้างว่าถ้าคุณเสียภาษีแล้วคุณต้องตามไปดูเนี่ยไม่ใช่
เขาเรียกเสียภาษีทางอ้อมด้วยนายคนนั้นน่ะอืม
นะคะ
นี่นี่เสียภาษีทางตรงนั่งอยู่ตรงนี้สองคนนะแล้วโดนขู่ทุกเม็ดด้วยห้ามหลบห้ามหลีกหนีก็ไม่ได้
นี่ นี่วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยยี่สิบเอ็ด
ผมส่งแล้ว
ยังได้คืนยังคะ
จะได้ได้
เห็นเขาว่าได้เห็นเขาว่าได้คืนเร็วนี่
โถ
เอาใจเพิ่ม
ปะโถนี่นี่จงใจขยี้กันใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยเดียนได้คืนนะ
โอ้ผมส่งแล้ว น้ำตาคำป้อยป้อยป้อยไปแล้วอืม
เออมีเงินมากก็งี้แหละนะฮะอืมก็คุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยจะให้สำหรับผู้สูงอายุเกินหกสิบ
อืม
หกสิบตอนนี้มีทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศคือ สิบเอ็ด ล้าน
และจะมากขึ้นเรื่อยๆเพราะสังคมจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุมันมีข้อเดียวจริงๆผมอยากพาอยากหาคนไปดีเบตด้วยนะ งบประมาณจะมาจากไหนถ้าไปบอกตัดนู้นตัดนี้ตัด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 นะมันทำได้อยู่แล้วพี่อันพี่อันนึกออกนะถ้าตัดอันนั้นตัดอันนี้ตัดงบอาวุธตัดนี้ไอ้อย่างเงี้ยใครก็ทำได้ไอ้อย่างเงี้ยใครก็ทำได้ เพียงแต่ว่าคุณไปตัดอันนู้นอันนี้นี่นี่นี่เสร็จเดี๋ยวคุณก็ต้องไปเพิ่มกลับให้เขาอยู่ดีอะ เอาง่ายๆ สามพัน บาทสิบเอ็ดล้านต่อเดือนเนี่ยนะ คุณจะมาจากไหนอธิบายแค่นั้นแหละถ้าทำได้พี่อันนี่ไหวหวั่นแล้วนะปากกาในมือสั่น
แล้วคุณก็ยังและดิฉันก็สนใจนะคะว่าบรรดาพวกที่สมัครเข้าจะมาอยากจะเป็นรัฐมนตรีเป็นรัฐบาลทั้งหลายเนี่ย ไม่เห็นมีพรรคไหนเลยพูดถึงเรื่องของการหารายได้นะคุณต้น
ฮะ
มีแต่พูดเรื่องการใช้เงิน
จริง นี่นะผมจะบอกให้นะผมมีเห็นนโยบายหลายๆอย่างของท่านนายกตอนนี้
อือฮึ
พูดกันแบบไม่กลัวคุณผู้ชมด่าเลยนะ ผมเสียวมากเลยนะ เสียวว่าผมจะโดนรีดภาษีเพิ่มคือคือการรีดภาษีเพิ่มไม่ใช่ว่าการจะมาเพิ่มภาระภาษีเงินได้ตรงๆนะ จะมันจะไปแฝงอยู่ตามไอ้สิ่งที่คุณจะต้องไปอุปโภคบริโภคทั้งหลายเนี่ยเขาจะไปแฝงอยู่ยิ่งอ่ะตอนนี้ลดภาษีสรรพสามิตลดไฟฟ้า แปลว่าอะไรแปลว่ารัฐบาลก็จะขาดเงินรายได้ตรงนี้ไปนะไอ้การใช้ไฟฟ้าเนี่ยไม่ได้ว่าดีหรือไม่ดีนะแต่พอรัฐบาลขาดรายได้ที่หนึ่ง
เขาต้องไปหาอีกที่หนึ่ง
รัฐบาลจะต้องไปเอาอีกที่หนึ่งมาโปะ
อ๋อแนะนำเลยค่ะให้ขึ้นภาษีสรรพสามิตพวกที่กินเบียร์ค่ะ
ขึ้นแล้วฮะ
อ่ะขึ้นอีกค่ะ
ขึ้นไป
แล้วเราเราเรียกมันว่าภาษีบาปค่ะ
สักขวดละร้อย เอาทุกวันนี้เรียกอยู่
นะคะแต่
บุหรี่
ถ้าไม่มีเงินนะดิฉันดิฉันจะเสนอว่าก็ให้ลดเปอร์เซ็นต์ที่เอาไปสนับสนุนพวกสื่อที่ใช้ภาษีบาปทั้งหลาย
เอออย่างน้อยก็ สองพัน กว่าล้านละปีหนึ่งอ่ะ
พวกทีวงทีวีพวกสร้างเสริมสุขภาพอะไรนั่นลดบ้างก็ได้นะคุณต้นนะดิฉันว่าบางทีมันก็เยอะนะคะ
อืม ฮะอืม ฮะ
แล้วไม่มีเพดานด้วยไปตลอดเพิ่มตลอด
คือคือแค่แค่หวาดเสียวแต่ถ้าท่านนายกรวมถึงท่านรัฐมนตรีคลังคุณ
อืม อือฮึ อือฮึ
ติดอยู่ที่ปากตอนเนี้ยที่เก่งๆอ่ะคุณอาคมมีมีวิธีการหารายได้มากกว่าการกู้กับกับการเก็บภาษีเพิ่มผมก็ดีใจด้วยท่านอาจจะเก็บเอาไว้เป็นไม้ตายก็ได้แต่ผมเห็นหลายๆนโยบายแล้วเสียวก็ยอมรับว่าเสียว
คุณอาคมค่ะ อืม
<laughs> กลัว
ค่ะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวก่อนจะเบรกนะคะดิฉันอยากจะฝากฝากไปถึงเรื่องของการบริหารจัดการไหนๆก็ตอนนี้มันก็มีเรื่องใหม่ๆที่รัฐบาลจะต้องตัดสินใจเพิ่มขึ้นนะคุณต้นในเมื่อมันเกิดสงครามขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายแล้วก็มันมีราคาค่าสินค้าที่มันเพิ่มขึ้น
ฮะ
ฝากไปยังกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รวมไปถึงกระทรวงพาณิชย์ค่ะที่มีความคิดที่จะนำเข้าข้าวโพดข้าวสาลีจากต่างประเทศไอ้พวกนี้คืออาหารสัตว์ไง
อืม ฮะ
แล้วก็เตรียมจะนำเข้าพอมันเกิดปัญหาแบบนี้ ควรจะยุติการนำเข้านะคะเพราะว่าจะทำให้เกษตรกรไม่ได้ประโยชน์แถมยังเป็นภาระให้เกษตรกรอีกด้วยเนื่องมาจากว่า มันมีราคาที่แพง แล้วก็มีคนบางกลุ่มที่ได้ผลประโยชน์ จากแล้วก็มีกำไรจากการนำเข้าครั้งนี้เพียงกลุ่มเดียวแล้วก็ยังเป็นการทำลายวงการเกษตรบ้านเรา
ครับ
ก็แพงก็แพงก็ให้คนไทยเราได้ขายได้กำไรถูกไหมคะ
อืม
ทำไมจะต้องไปนำเข้าด้วย ก็เนี่ยแหละอาหารสัตว์คุณบอกว่าโอ้โหข้าวสาลียูเครนไม่มีรัสเซียไม่มีเราต้องหาทางนำเข้าไม่ต้อง ก็เอาเนี่ยแหละ เอาเข้าเอาจากประเทศไทยนี่แหละมีอะไรก็เท่านั้นมันจะแพงก็ให้อยู่ในประเทศไทยนะคะ การทำอาหารสัตว์สามารถนำข้าวโพดนำข้าวนำมันสำปะหลังมาทดแทนได้
อืม
ไม่ต้องเป็นข้าวสาลีข้าวเราก็ได้นะคะแล้วก็จะเป็นการสนับสนุนเกษตรกรไทยให้มีรายได้และเกิดผลประโยชน์อย่างแท้จริงเห็นด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งอืม
ผลิตข้าวก็กินข้าวสิเออไปกินข้าวสาลีทำไม
<laughs> อีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งปูนซีเมนต์นะครับณขณะนี้เองเนี่ยถ้าเกิดมีการนำเข้าปูนซีเมนต์เข้ามาในประเทศไทยณขณะนี้ไม่จำเป็นต้องเสียภาษีเลยแต่ผู้ที่ฝากมาเขาบอกว่าอยากให้รัฐบาลพิจารณาอย่างนี้ดีกว่าว่าปูนซีเมนต์นำเข้าคุณควรจะตั้งกำแพงภาษีนำเข้าตันละห้าร้อยถึงหกร้อยบาทเลยเพราะว่าเพื่อนบ้านเรารอบด้านนี้นะเราส่งปูนไปเนี่ยเขาเก็บภาษีเลยนะ
อือฮึ อ่ะใช่ค่ะ
ตันหนึ่งห้าหกร้อยบาทดังนั้นเพื่อให้ความเป็นธรรมในการค้าไม่เช่นนั้นเราก็จะกลายเป็นประเทศที่เสียเปรียบทางการค้ากับรอบบ้านเราไปหมด
อือฮึ
นะฮะอ่ะอันนี้ก็ฝากไปถึงผู้มีอำนาจด้วยกันละกันนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่กลับเข้ามาในช่วงสุดท้ายการเมืองมาแน่ๆเพียงแค่เปิดตัว เรื่องของข้อสอบรั่วณขณะนี้อาจารย์วรเดชผู้รับผิดชอบรัฐมนตรีอดิศัยในขณะนั้นก็เริ่มที่จะต้องได้รับการถูกพูดถึงอีกครั้งหนึ่งในประเทศไทยแล้วเปิดตัวเต็มๆเมื่อไหร่สงสัยหลักฐานคงเพียบแล้วครับเดี๋ยวกลับมาครับ
ค่ะ ได้รับความสงสารด้วย
อ่ะนอกจอนะครับก็คุยกันว่าผมเนี่ยซาบซึ้งที่พี่อันพูดตรงมาก คนเสียภาษีเยอะคุณผู้ชมฟังให้ดีก่อนเราไม่ได้แบ่งแยกนะแต่เมื่อคุณอยู่ในประเทศที่คุณบอกว่าคุณเป็นประชาธิปไตย คุณส่งเสริมสนับสนุนให้ทุกคนได้แสดงออกถึงความสามารถใครที่เก่งใครที่ขยันใครที่ทำตนเป็นคนดีก็ย่อมมีโอกาสมากกว่าคนอื่น แต่การมีโอกาสมากกว่าของคนอื่นแล้วรับผิดชอบต่อบ้านเมืองรับผิดชอบต่อระบบภาษีซึ่งนำไปใช้พัฒนาความเจริญเนี่ยคนเสียเยอะก็ควรที่จะต้องได้สวัสดิการได้อะไรทุกอย่างกลับมาที่ตัวเองในเปอร์เซ็นต์ที่เท่าเทียมในเวลาแก่
ในเวลาชรา
อย่างผมพี่อันเนี่ยเสียขนาดนี้เนี่ยเราก็คาดหวังว่าเออแก่แล้วเราคงไม่ต้องเหนื่อยแต่ที่ไหนได้
เออ
ทุกวันนี้ ทำไปจนตายพอแก่แล้วนะครับ
หกสิบแล้วคุณก็ไปเข้ากองทุนการออมสิแล้วคุณไปดูสิว่าได้กี่บาท
ได้เอาเอาอย่างแรกก่อน
คุณออมเต็มที่เลยนะ
เบี้ยคนแก่หกสิบได้หกร้อยเอาเอาเอาอย่างแรกก่อนนะ
ไม่พอกิน
เบี้ยคนแก่หกสิบได้หกร้อยถ้าคุณออม
หกร้อยเนี่ยนะดิฉันจะเดินแค่ตลาดนัดข้างตึกก็ยังไม่พอกินเลย
อ่าถ้าคุณออมกองทุนการออมแห่งชาติ
จริง
คุณก็จะได้คืนอีกประมาณสัก
ๆ สามพัน
ไม่ถึงอ่ะ ไม่ถึงต่อปีนี้ต่อปีอาจจะถึงแต่ต่อเดือนเนี่ยไม่ใช่
เต็มที่ ก็ไม่ถึง
คือคุณจะได้อยู่ประมาณเนี้ย
จะป่วยจะเจ็บดิฉันก็เคยคิดจะไปลงนะคุณต้นเพราะเราเป็นคนทำงานอิสระใช่ไหมคะ
ฮะ
เออต้องเสียเวลาไปทำร่งทำเรื่องได้วันหนึ่งสองร้อยอะไรอย่างเงี้ย
ถูกแล้วไปยืนรอเคาน์เตอร์เนี่ยผมก็เห็นใจเจ้าหน้าที่นะเพราะเขารับคนเยอะเพราะฉะนั้นเวลาเขาพูดกับเรามันก็เสียงกระด้างมันก็เอ้ยทำไมยังไม่ทำไอ้นี่มาเตรียมหลักฐานมาหรือเปล่าอย่างงุ้นงี้ อารมณ์ต่ออารมณ์ปะทะกันเราก็เลือกที่เราไม่ไปทำดีกว่าช่างมันไม่เอา
ในขณะที่ต่างประเทศเนี่ยดิฉันเข้าใจว่าภาษีเขาโหดแต่หลังจากที่เกษียณแล้วเนี่ยเขาได้คืน
คือเขาอดทนอ่ะ
ก็ฝรั่งที่มามีเมียไทยอยู่เนี่ยเนี่ยก็ได้กันเดือนละสามหมื่นสี่หมื่นที่ได้มาอยู่บ้านกันมาซื้อบ้านอยู่มีเมียไทยอยู่กันได้พวกนี้คือได้เงินพวกนี้กลับมาอยู่
อ่า อ่า คือเขาโดนภาษีเนี่ยอย่างต่ำนะ
อืม
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า ของเราเนี่ยเริ่มอัตราภาษีที่ห้าเอาเอางี้ก่อนนะ ถ้าทุกวันนี้บอกว่าเก็บสามสิบเชื่อไหมรัฐบาลพังทันที แต่ถ้าเก็บสามสิบ สามสิบห้าแล้วผมเนี่ยแก่แล้วผมไม่ต้องทำอะไรผมเอานะ
ควรจะได้
เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมก็ต้องทำมาหากิน ถ้าผมนั่งงอมืองอเท้า ผมก็ไม่มีตังค์ แต่ปรากฏว่าประเทศไทยหนึ่งคุณเป็นเกษตรกร คุณรวยขนาดไหนก็ตามเป็นเกษตรกรมีที่เป็นร้อยเป็นพันไร่อะคุณได้สวัสดิการดีกว่าคนทำงานนะคนทำงานกินเงินเดือน
คุณต้นเวลาทำเป็นเกษตรกรเป็นเจ้าของสวนปาล์ม
อืม
เป็นเจ้าของสวนยาง
อืม
รายได้เดือนหนึ่งเป็นแสน
ไม่เสียภาษี
เป็นล้านก็มี
ไม่เสียภาษีเพราะคำว่าเกษตรกร
ไม่เสีย ไม่เสียสักบาท
สอง คุณทำมาหากินโดยที่คุณไม่ยอมลงทะเบียน คุณขับรถ ฟอร์จูเนอร์คันละล้านเจ็ดไปตั้งแผงขายของอยู่ริมถนน คุณขับรถ ฮอนด้าคันละเกือบสองล้านไปตั้งแผงขายของอยู่หน้ากระทรวง ถึงเวลาคุณหยิบสดเสร็จ สิ้นปีคุณไม่เคยเสียภาษี แล้วคุณได้สิทธิสวัสดิการที่รัฐให้เนี่ยเยอะกว่าคนเสียเงินเดือนด้วยนะ คนเสียภาษีที่เป็นคนกินเงินเดือน
อันนี้ไม่ต้องเถียงนะคะว่าไม่รวยรวยจริงเห็นกับตามา
ประเทศไทยมันเป็นอย่างนี้ฮะ แย่มากอืม
เออ
นะ เออ
อ่าอ่าทีนี้กลับมาเรื่องอื่นๆกันบ้างนะคะ
อ่ะ เอ่อ อุ๊งอิ๊ง
อุ้งอิงเนี่ยวันนี้ในหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจเนี่ยด้านหลังนะคะได้พูดถึงเส้นทางคุณอุ้งอิงคือเวลาเห็นผู้หญิงอายุสามสิบห้าปีดิฉันกับคุณต้นคุยกันว่าเราเนี่ยโดนหลอกมาโดยตลอด
อืม ฮะ
เคยคิดว่าคุณหญิงพจมานไม่ยอมให้ลูกไม่ยอมให้คนเออ
เข็ดแล้วเข็ดแล้ว
ไม่ยอมให้คนในครอบครัวลงไปเล่นละเลงกับสนามนี้อีกแล้วพอเปิดไพ่แบบนี้มาเราก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วเราไม่เคยรู้ข้อเท็จจริงเลยนะคุณต้นนะ
ครับ
ไม่เคยรู้ข้อเท็จจริงเลยว่าจริงๆแล้วเขาคุยอะไรกันรู้อีกทีหนึ่งเขาเปิดมาแล้วและทีนี้ถามว่าแล้วใครอยู่เบื้องหลังอุ้งอิงคุณอุ้งอิงวันนี้เขาเปิดมามีอยู่สองคน
ฮะ
คนหนึ่งเนี่ยเรารู้มาโดยตลอดอยู่แล้วคือคุณคณาพจน์โจมฤทธิ์คุณคณาพจน์โจมฤทธิ์เนี่ยเคยถูกตัดสิทธิ์เป็นกรรมการบริหารพรรคไทยรักษาชาติ
ฮะ
เป็นเพื่อนเขาว่ากันว่าเป็นเพื่อนสนิทคุณอุ้งอิง
เออเออแฟนเขามั้ง
เป็นเพื่อนสนิทคุณอุ้งอิงแล้วก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกับสามีคุณอุ้งอิง
อ่า อ๋อ
สามีคือคุณปิฎกสุขสวัสดิ์เนี่ย
อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ
ว่ากันว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องกับคุณคณาพจน์โจมฤทธิ์
อ่า
แล้วก็ดิฉันก็ขอให้ท่านผู้ชมไปหาอ่านความคิดของคณาพจน์โจมฤทธิ์คืออยู่เขาเคยให้สัมภาษณ์ในนิตยสาร The Momentum ใน The Momentum เนี่ยนะคะสัมภาษณ์คณาพจน์ในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการ The Change Maker เพื่อพาพรรคเพื่อไทยรีแบรนด์ใหญ่ออกจาก Comfort Zone ค่ะนะคะโดยที่เขาพูดชัดเจนผู้ชายคนนี้อาภาพขึ้นจบจากคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะคุณต้นโดยดีกรีของเขาเนี่ยแล้วไปเรียนปริญญาตรีที่นิติศาสตร์รามคำแหงเพราะฉะนั้นฐานทางด้านกฎหมายของเขาเข้าไปต่อปริญญาโทและปริญญาเอกได้จบทั้งโทแล้วก็ทั้งเอกจาก
ครับ
โซแอส
อืม
ที่ London University แล้วก็ว่ากันว่าคนนี้คือคลังสมองของคุณอุ๊งอิ๊ง
ครับ
แล้วก็คือคลังสมองที่แท้จริงในการที่จะ rebrand พรรคเพื่อไทย เขาเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าการ rebrand พรรคเพื่อไทยที่สำคัญที่สุดก็คือ การทำให้พรรคเพื่อไทยนั้นไม่มีภาพของคุณทักษิณและไม่มีภาพของพรรคเพื่อไทย
อ่าคนนี้แหละใช่ไหมคณาพจน์เนี่ย
ใช่ค่ะ
ยืนอยู่ตลอดยืนอยู่ตลอดภาพถ่ายใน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 ตระกูลเขาเขาจะยืนอยู่ตลอด
ค่ะ คือต้องไม่มีภาพความเป็นคุณทักษิณแล้วก็ไม่มีภาพของภูธรคุณอุ๊งอิ๊งเข้ามาเนี่ยจะต้องให้เป็นภาพของคนรุ่นใหม่ และทีนี้ถ้าหากว่ายึดตามบทความในกรุงเทพธุรกิจก็บอกว่ามันก็ไม่ใช่หมายความว่าจะ smooth ทีเดียวหรอก เพราะว่ามันก็งัดงัดกับคนเก่าที่อยู่ในพรรคเพื่อไทยอยู่เหมือนกันนะคะและอีกคนหนึ่งที่ไม่เคยปรากฏตัว แต่ก็เป็นหัวสำคัญก็คือ
ป๋อม
ลูกของคุณระเบียบรัฐ
ป๋อมปรีชาพลที่ที่เป็นหัวหน้าพรรคไทยรักษาชาติแล้วถูกตัดสิทธิ์เว้นวรรคการเมืองไป
อ่าใช่ค่ะ
อันนี้ว่ากันว่าเป็นติ้งแท้งให้เลยเป็นฐานความคิดเลยอืม
เป็นตัวเชื่อม เป็นตัวเชื่อมระหว่างคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่ในพรรคเพื่อไทยนั่นเอง
ฮะนะอ่ะก็ลองดู
เอาล่ะค่ะปิดกันไว้ตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน
แต่ถ้าถามว่าอุ๊งอิ๊งจะโดนอะไรมั่งนอกหลังจากวันนี้ไปก็หนักแน่นอนอันนี้อันนี้เผลอๆจะหนักกว่านะกว่ากว่ากว่าอาปูอีกอืม
ค่ะ
เพราะแผลเขาเยอะกว่านะอ่ะโอ้โหหมดเวลาแล้วเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
หมดเวลาค่ะพรุ่งนี้เจอกัน สวัสดีค่ะ